คุณดวงใจ ดวงใจดวงใจ ดวงใจของใครเนาะ หรือใครเนาะจะมาเป็นดวงใจของเรา นี่ แค่นะสวัสดีค่ะลุง เห็นเห็นลุงทำเหยงเหยงหย่อยหย่อยเยียวยารักษาผู้คนน่ะนะมันหมายถึงเป็นพลังงานจักรวาลหรือเปล่า ที่เขาเรียกว่าจักระนู่นนี่นั่น หมายถึงการเชื่อมต่อพลังงานจักรวาลหรือเปล่าหรือว่าใช่ไหม อ๋อแปลว่าอยากจะมีอยากจะได้อยากจะเป็นใช่ไหมคะ ลุงก็ย้อนรอย ใช่ไหมคุณดวงใจ อยากได้อยากมีอยากเป็น เหมือนลุงทำใช่ไหม นะครับเอาละเท้าความนิดเดียวครับว่า เขาว่าพลังจักรวาล ลุงจะบอกว่าเป็นพลังงาน กาแล็กซี่ครับ <laughs> ไปไกลกว่าจักรวาลนะ แต่ถ้าหาว่าผู้ใดก็บอกตามบอกบอกเป็นพลังงานของกาแล็กซี่ ลุงจะบอกว่าเป็นพลังงานของหลุมดำ <laughs> ถ้าใครบอกว่าเป็นพลังงานหลุมดำลุงจะบอกว่าของลุงนะเป็นพลังงานนู่นบิ๊กแบงนะครับ ไปกันเรื่อย และอธิบายเชื่อมโยงให้ได้เข้าใจต่อ โอเคนะ เอาเป็นว่าพลังงานพลังจักรวาลได้ยินกันมาบ้านเมืองเราประมาณสักยี่สิบยี่สิบห้าปีได้ครับที่ผ่านๆมานะครับ มันเกิดจากคนคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวเวียดนามนะก็มาเผยแพร่เรื่องนี้ ให้กับคนไทยได้ ร่ำเรียนเขียนอ่านเสียหายไปเยอะไม่ใช่หรือ เห็นมีตั้งคอร์สเคิร์สกันร่ำเรียนกัน ในไทยไม่พอไปต่างประเทศกันอุตรุดฮาตามภาษาคนที่มีสตังค์ที่อยากจะรู้กับสิ่งเหล่านี้ความจริงอยู่ในตัวเราเองทั้งหมดนะครับพลังงานที่ว่านี้ เพราะฉะนั้นอยากจะได้เพิ่มเติมให้กับตัวเองนะคุณดวงใจนะ นะอากาศครับท่าน อากาศของฟรีนี่สูดเข้าไปลึกๆแล้วกลั้นนานๆนะครับนะแล้วก็ไปฟังตัวคลิปตัวหลักก็คือ รีเซ็ตร่างกายนะครับในคลิปนะครับนะฝากไว้แค่นี้ด้วยความเคารพนะสวัสดีครับ